สวัสดีครับพบกับผมช่างเบิร์ดชลบุรี วันนี้เรามาทำความรู้จักกับ Honda Brio ของเสี่ยเอปานินยางยนต์นะครับ Honda Brio คันนี้วิ่งอยู่ในเซอร์กิตรายการโตโยไทยนะครับอ่าตอนนี้ก็มีคะแนนลุ้นหลายรุ่นครับ วันนี้เราจะมาดูรายละเอียด วันนี้เราขึ้น dyno นะครับอ่า dyno วัดแรงม้าก่อนจะไปทำการแข่งขันวันที่ สาม สี่ ห้า เราจะมาดูรายละเอียดของรถและก็ความพร้อมของทีมงานแล้วครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันดีกว่า รายละเอียดเครื่องยนต์คันนี้นะครับ จะเป็นเครื่องยนต์ l สิบห้า นะครับ ติดตั้งคอยล์ดีซิ่งแล้วก็จะมีลิ้น เจ็ดสิบ มิล เกียร์ตัวนี้ยังเป็นเกียร์ จี อี อยู่นะครับ อ่า จะมีแท่นเครื่องยูริเทนของเรา ทนทานรองรับการเข้าโค้งได้ดี มีเบ้าโช้คด้วยครับ สเต็ปเครื่องยนต์ก็จะเป็นส่วนใหญ่เป็นลูกเดิมก้านซิ่งนะครับ อ่า ลูกเดิมก็จะเป็นลูกลูก บี โอ อ่า ลูก oversize อะไรประมาณนี้ครับ และตามด้วย cam ตัวนี้จะเป็น camshaft ของเบิร์ดหลักห้านะครับ แล้วมีสปริงวาล์วรีเทนเนอร์ของ Inner Motive ก้านซิ่ง Inner Motive ข้อเหวี่ยงเดิม standard โรงงาน มีชุดคลัตช์เป็นของ e d e l นะครับ คันนี้ อ่า อันนี้สร้างสรรค์โดยน้าแมนปานินยางยนต์นะครับ สวยหล่อครับลงตัว Honda Brio ฝากติดตามเชียร์ผลงานของทีมปานินยางยนต์ by ช่างเบิร์ดชลบุรีด้วยครับ วันนี้เรามาจูนกันที่ dyno นะครับ คันนี้ควบคุมด้วยกล่องลิงก์อะตอมนะครับ อ่า นี้ภายในสะอาดสะอ้านนะครับ ดูแลโดยน้าแมนนะครับ น้าแมนปานินยางยนต์ เสี่ยเอปานินและหนูเมนะครับ คนจูนก็เป็นนัดจูนเนอร์นะครับ วันนี้มาเตรียมความพร้อม set up เรียบร้อยครับ อ่า ฝากติดตามผลงานของ Brio คันนี้ด้วยนะครับ เบอร์สามห้า วันนี้มีแรงม้ามาฝากเพื่อนๆนะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดตัวนะครับ โอเคครับผม